ก็ ชีวิตนักตกปลาต้องมาเดินเก็บ
โอ้ยชีวิตนะ โคตรมีความสุขจริงๆอยู่กับกับบรรยากาศ
Okay.
นะ อ้าว สวัสดีครับโซเชียลสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้วันนี้มาบุกฟาร์มอีกแล้วครับไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือชุด อ่า ทำมาหากินของผมเองครับ อ่ามันเป็นบางช่วงบางเวลา อ่ามีสองชุด ตอนเช้าและตอนเย็นนะครับนี่นะครับ ไม่ต้องไปถามอะไรมาครับแต่ก่อนผมก็นี่นะฮะ เออนักร้องนักแสดงก็ตามอีเวนต์งานนะฮะอ่าเครื่องเสียงดนตรีนะฮะไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใจมันรัก อ่าถ้ามาถึงฟาร์มแล้วเชิญนะครับบุกตรงนี้เลย
เอาไว้เอาไว้พี่เอาไว้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าตึก
ครับผม
แล้วก็ หลังๆแกก็เป็นไรพี่ทำไมไม่อยากทำงานโรงแรมแล้วเหรอ
คือ อาชีพของผมที่ผมชอบใฝ่ฝันมันตั้งแต่เด็กแล้วก็อิสระครับผม
อ๋อ ทำมาเยอะแล้วนะ
ครับทำมาเยอะแล้ว
กี่ปีพี่งานโรงแรม
โอ้ไม่ต้องพูดถึงมากี่ปีครับใจดูหัวเลยครับ
กี่ปีพี่เอาเอาเอาคร่าว
ประสบการณ์โรงแรมก็น่าจะสามสิบกว่าปีครับผม
ๆสามสิบกว่าปีใช่ป่ะ
ครับผม สามสิบกว่าปีก็เลย
อืม
Okay.
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เบื่อเนาะ
ประสบการณ์ เห็นหมดทุกอย่างอะไรทุกอย่างเราก็เอาที่ว่า
อ๋อโอเค
เราเคยฝันเคยชอบไว้อะทำแบบนี้แบบนี้ปกติผมทำงานโรงแรมนะครับ
อืม
อ่าตื่นเช้าไปทำงานโรงแรมเลิกงานมาผมก็ไปอ่าทำการแสดงอ่า เล่นดนตรีอย่างเงี้ยอ่าเล่นตลกอย่างเงี้ยร้องเพลงอย่างเงี้ยคือจะ
อ๋อ ผมเพิ่งรู้เนี่ยพี่มีเบื้องหลังเกี่ยวกับ
ครับผม
ความบันเทิงอย่างเงี้ยโอ้
ครับความบันเทิงนะครับผมที่นี่ก็
พูดอีสานได้ไหมพี่
บ่ได้ครับผมเมาอีสานไม่เป็นครับเป็นคนอันอันต่างชาติครับมีนะครับพาสปอร์ตมีด้วยครับพาสปอร์ตมีด้วยครับ วีซ่าก็มีครับ
เอาโอเควันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาชมฟาร์มพี่โทนี่นะครับหลังจากที่ผันตัวเองมาทำเกษตรเต็มตัวเนาะ
ครับผม ครับผมเต็มตัวเต็มรูปแบบเลยครับผม
อ่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เอาพี่ไปตาม
อ่ะเชิญเลยครับมา
ตามพี่โทนี่ไปเลยครับ
อ่าคือบ่อปลาดุกครับ
ปลาดุกปลาดุกจีน
เอ่อระวังนะครับสะพานของผมมีขึ้นมีลงตามระดับน้ำนะฮะ
ปลาดุกจีนเหรอพี่
ครับ ปลาดุกปลาดุกนะครับปลาดุกกุยนะฮะช่วงนี้ก็เป็นอ่าปลานิล
ไหนพี่ให้ให้ให้ ไหนพี่ให้ดูหน่อยดิ
กับลูกปลาดุกนะครับ
อันนี้เหยื่อพี่เหรอ
ครับผมเหยื่อครับเชิญนะครับได้ได้ ใครมาก็หยิบให้ได้เลยครับ
อ่าแล้วพี่จะให้ผมหยิบยังไงเนี่ย
อ่าหยิบ หยิบได้เลยครับหยิบโรยดูได้ครับเออเป็นความสุขของอ่า
อ๋อ
นี่คือปลานิลกับปลาดุกให้มันอยู่ด้วยกันแย่งอาหารกันจะได้โตเร็ว
อันนี้กี่เดือนแล้วพี่
อ่าตัวนี้ประมาณเดือนหนึ่งครับ เดือนหนึ่ง
อืมกี่ตัวประมาณกี่ตัวพี่
เดือนหนึ่งครับผม ตรงนี้รู้สึกว่าผมจะลงไว้นะครับปลาดุกหนึ่งพันตัวแล้วก็ปลานิลหกร้อยตัว
อันนั้นอันนั้นบ่ออะไร
อันนี้ก็น้องกบครับ
ผมหรือเปล่า
ครับน้องกบ น้องกบครับน้องกบ น้องกบตอนนี้เขานอนแล้วเขาเขาพักผ่อนแล้วอิ่มแล้วเขาไม่สนนะ นะ อิ่มแล้ว
คร่าวๆนี่ของของ เอ่อ
ฮะพี่
หลับหลับหมดเลยครับนี่ครับ
ครับชีวิตนักตกปลา ต้องมาเก็บผักบุ้งกิน
ตอนนี้ผมบอกว่าไม่กี่อย่างครับ
นะครับ ว้าว
สารครับผสมผสานคือ อ่าใช้ อ่าให้เกิดประโยชน์นะฮะในพื้นที่
ไม่มีบ่อให้ตกปลาแล้ว
พี่ตกวันไหนพี่เนี่ย
ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่
น่าจะพรุ่งนี้ครับ
ตรงนี้
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ผมจะดูที่ทำไว้
โอเค
พรุ่งนี้แน่นอน
สี่ไร่แล้วก็อีกฝั่งโน้นคืออีกประมาณ
เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้กันนะ
ดูพรุ่งนี้ครับ
ทุกอย่างครับ
อ๋อ
รู้สึกว่าเราอยากทานปลาแล้วก็เอาปลามาทาน เมื่อเมื่อวานก็ผัดเป็ดกบกบทอดกระเทียมอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
วานซืนก็เอ๊ะอยากนึ่งปลานึ่งมะนาวลองดูดิปลานิลเอออร่อยแซ่บเสยครับ
เออแต่แล้วนั่นนะพี่ไอ้ยังไงพี่
อันนั้น อันนี้นะครับอันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบครับนี่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋อ
นะ อบอบแล้วครับ ได้แล้วนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ครับผม ครับผมยังไม่ต้องไปอะไรมาก
สบายใจไหม
สบายใจครับผม
โรงแรม
ครับต่างกันมากครับ
ทุกวันนี้
อยู่แบบนี้คือ รู้ไหมตื่นเช้ามานะ สวดมนต์ไหว้พระยามเช้าตีสี่